สวัสดีครับวันตรุษจีนทุกคน新年快乐ฮะ
ฮะ
เป็นไงบ้าง
อ้าวเริ่มแล้วเหรอครับ
ใช่อ่ะก่อนอื่นนะคะทักทายทุกคนก่อนละกันค่ะ
新年快乐ครับสวัสดีวันตรุษจีนนะครับผม
ครับก็สุขสันต์วันตรุษจีนครับทุกคนสวัสดีวันปีใหม่จีนครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานเนาะแบบว่ายิ่งใหญ่มาก
โอ้ยิ่งใหญ่มาก ICONSIAM แบบไม่เคยเบาครับผมแล้วก็
อืม
เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยที่แบบว่าได้แต่งตัวแบบเต็มขนาดนี้แล้วก็มีเครื่องทองที่หนักมากหลายบาทมาก
ใช่ครับรู้สึกว่า งานแบบเวอร์เหมือนเดิมเลยมาเสียจะไม่เคยเบาเลยเวทีก็ใหญ่แล้วก็มีแบบ
หลายโชว์
ตรงนู้นที่ช้อปปิ้งคือเยอะมากแล้วก็อัญเชิญเทพไทยสวยเอียะมากว่า60องค์เลยครับ
อ่า
ใช่ครับ
มีเทพองค์อื่นด้วยซึ่งตอนมาถึงงานเราก็ไปไหว้แล้วแล้วปีเนี้ยบังเอิญเป็นปีมะเส็งพอดีครับซึ่งผมเกิดปีมะเสงเมื่อกี้ก็ได้ไปไหว้องค์ที่อยู่ตรงกลางมาแล้วครับขอพรเรียบร้อย
อ่า อ่ะพูดถึงชุดวันนี้หน่อยยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วก็สวยงามด้วยอ่ะของพี่ซีก่อนค่ะ
ก็ของผมเป็นมาแบบฝั่งไทยครับผมเป็นชุดพญานาคนะครับก็มาสีเขียวแล้วก็ ติดแกลมมากครับผมแล้วมีเครื่องทองของเขาด้วยครับมีหลายอย่างมาก
เออโชว์หน่อยสิคะ
ที่เกี่ยวกับพญานาคครับอันนี้ที่จริงมันเป็นที่ใส่พัดครับผมแต่พัดใส่ไม่ได้พัดใหญ่เกิน ครับผมใช่ครับผมก็สวยมาก
มีคนละอัน วันนี้เฮียเป็นพญานาคส่วนผมเป็น
พญานาค พญาไทปะเนี่ย
<laughs>
เอาไม่ใช่
พญา มังกร
อ่า
มังกร
ใช่เรามีหัวมังกรด้วยนี่ อวดครับ
หนักไหมชุดวันนี้
ก็นิดหน่อยครับหนักไม่กลัวกลัวหักมากกว่าครับ
แล้วเขาก็ทางเขาทางแบบที่เขาทำมาทำทองมาเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหักปล่อยหักเลยแล้วก็เก็บเศษพอเดี๋ยวไปหลอมใหม่
อุ้ย อ่า
กลัวมันจะไม่อยู่ให้เก็บอะสิครับ
เออกลัวกลัวของมันหายมากกว่า
กลัวหักแล้วหล่นไปเลย <laughs> นั่นแหละครับก็วันนี้ สวยงามมากครับแล้วมีโชว์รำพัดด้วย
เป็นไงบ้างคะได้แบบว่าตอนซ้อมเป็นยังไงบ้างพอรู้ว่าต้องมาแบบลำพาส
เอ่ม
เราเล่นพัดดีกว่าแล้วหนูเนาะอย่างที่หนูบอกเราเล่นพัดแบบจริงๆอยากลำพัดเหมือนกัน
<laughs> เรียกว่ามาสะบัดพัดเล่น
แต่มันแบบว่าดูน่าจะยากเกินเวลาของเราเราก็เลยเล่นพัดแล้วก็มองเขาว่าสะบัดพัดยังไงให้มันดูแบบ
ใช่ ให้ดูสวย
เอ
ให้ดู
ครับ
อยากยากไหม
สวย
พยายามก๊อปอยู่ครับ
พยายามก๊อปปี้อยู่
ท่าสะบัดอะไรเงี้ยเออยังไงบ้าง
<laughs> ใช่จะสะบัดมั่วไม่ได้นะครับมันต้องมี step
ยังไงคะยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ผมก็สะบัดให้สวยไม่เป็น
ไม่รู้ว่าขอ ให้ดินแบบปึ๊บทีเดียว
อ่า
แปลว่าแบบปึ๊บ
แล้วเมื่อกี้ตอนโชว์เป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าเราได้แบบสวยงามตามที่ตั้งใจไหม
เอาก็เก่งๆอยู่ครับผม
เก่งครับแต่คิดว่าถ้า inner ได้จะออกมาดีแต่เมื่อกี้ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
<laughs> แต่แบบงานใหญ่อะแล้วก็พื้นที่กว้างด้วยคนเยอะมากเลยครับมีแบบนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาด้วยเขินแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มาออกงานนานแล้วเหมือนกันครับเพราะว่าถ่ายซีรีส์เยอะ
อ่ะมีแบบสิงโตด้วยวันนี้
โอ้ยวันนี้ที่จริงมีหลายอย่างมากครับเห็นมีรำแล้วก็มีจากทางทีมของจีนเองที่แบบว่า
อืม
เห็นได้ว่าได้รับรางวัลมาโชว์ด้วยแล้วก็เมื่อกี้คุยกับหนูว่าหัวพญานาคกับหัวมังกรสวยมาก เอออยากเอาไปเล่นบ้าน
ใช่
อยากไปตั้งโชว์อ่ะเท่
แล้วผมอะเพิ่งเคยเห็น สิงโตที่เขาเชิดที่เป็นสีชมพู
เออ
เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นปกติเห็นแต่แบบสีแดงสีเหลืองอย่างงี้ครับอันนี้สีเขียวสีชมพูแบบน่ารักมาก
เออน่ารักน่ารัก
เออ
ชอบ
สีถูกใจใช่ไหม
ถูกใจครับ
อยากเอาไปลองเชิดไหม
อยากเชิดครับอยากลองนะครับ
เอออยากลองเชิดใช่
อยากลองเชิด
อยาก
ไหม
เหมือนกันฮะ
มีโอกาสอยากลองเชิด
แต่กลัวแบบปวดหลังนะหนู
อยากแบบต่อตัวด้วย
ถ้าสมมติถ้าจำเป็นต้องทำจริงๆอ่ะเฮียขออยู่ข้างหน้าสุด
พี่ซีห่วง
หนูก็อยู่ข้างหลังเนี่ย ทำท่าเนี่ยใช่เลย
เออ
อันนี้คือ
สลัดขนไง
ไม่
เมื่อกี้มองเขาแบบจินตนาการที่เขาต้องก้มแล้วทำท่าอย่างนี้เลยเพื่อให้แบบ สัตว์มีชีวิตอะไรเงี้ยมีขนสิงโต
อ๋อ
กระพือปีกอะเห็นไหมที่มันแข็ง
นี่คือแอบจินตนาการภาพไปแล้วด้วย
เมื่อกี้จินตนาการจะพูดกับหนูอยู่แต่แบบว่าผู้ใหญ่เยอะเกรงใจ
คือเฮียอาจจะคิดไว้ว่าถ้าแบบ อนาคตอาจจะผันตัวไปเป็นนักเชิดสิงโตก็ได้ครับ
นี่ยังบ่นปวดหลังอยู่นะเฮียยังบ่นปวดหลังอยู่นะ
ผมว่าเฮียทำได้
มันไม่เห็นหน้าเรานะหนูประเด็นอะ หนูทำหน้าสิงโตเป็นหน้าเราอะ ไม่ได้ครับผมว่าไม่ได้ไม่ดี
ไม่ก็
ไม่ได้ขนาดฮะปวดหลัง
อ่ะ แต่ว่างานเนาะที่นี่มีอีกหลายวันเลยลองชวนให้ทุกคนมากันดีกว่า
ครับ ครับก็ขอชวนทุกคนเลยนะครับกับงาน ICONSIAM A POSPEROUS CHINESE NEW YEAR 2025 ครับก็ที่นี่อย่างที่พูดไปเลยครับว่าทาง ICONSIAM จะยิ่งใหญ่มากสำหรับเทศกาลตรุษจีนในปี 2025 นี้นะครับอยากชวนทุกคนมาเดินที่นี่จะมาถ่ายรูปหรือว่าจะมาไหว้องค์เทพก็ได้ครับเพราะว่า ICONSIAM เนี่ยอัญเชิญเทพไท้ส่วยเอียนะครับมามากว่า60 องค์เลยใช่ซึ่งสามารถมาขอพรขอให้ ปี 2025 เนี้ยแบบเป็นสิริมงคลหรือว่าจะขอพรเรื่องอื่นก็ได้ครับมีอีกหลายองค์ด้วยแล้วก็มีที่เดินเล่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็มีLittle Street ครับผมเป็นอาหารพวกแบบว่ามีหลากหลายเลยครับก็สามารถมาแวะกินได้ใครหิวนะครับผมหรือว่าใครอยากแต่งองค์ทรงเครื่องมาเหมือนเราจัดเต็มขนาดนี้มาถ่ายรูปเล่นหรือว่าแต่งตัวธรรมดาก็มาถ่ายได้ฮะ
อืม
ก็มาถ่ายรูปได้เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปต่างๆนานามุมตรงนู้นก็สวยครับเหมือนเป็นบ้านโคมแล้วก็แบบว่าการตกแต่งเขามี detail ฮะยังไงก็มากันเยอะครับผมมีถึงวันที่2กุมภาพันธ์นะครับผม
ครับ
เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูแบบว่าขอพรไปแล้วของพี่ซีล่ะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแฟนมีตด้วย
อา
อ๋อผมเมื่อกี้ขอเรื่องสุขภาพอย่างเดียวเลยฮะ
อ่า
ไม่ลืมแฟนมิตไปเลย เพราะว่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
<chuckles> เอาสุขภาพก่อน ช่วงนี้รู้ช่วงนี้อาจจะป่วยบ่อยครับ
อ่า
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะฮะทุกคนก็อย่าลืมรักษาตัวเองด้วยเนาะ
อืม
เพราะว่าแสบจมูกฝุ่นเยอะมากฮะอย่าลืมใส่แมส
อันนี้คือพี่ซีป่วยมาหรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้ป่วยครับผมตอนนี้ร่างกายเต็ม
พร้อมสำหรับเพลงพรุ่ง
อ่
มาถึงฝุ่นเต็ม
นี้
า แอบแอบแอบ เอาพูดถึงค่ะ
จะกรีดหนูกรีดอ่ะ
fan meet ของเฮียพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รับรองว่าสำหรับผมส่วนตัวเอาแบบ ไม่โกหกเลย สนุกแน่นอนครับผมเพราะเราเป็นคนแบบ รังสรรค์เลือกสรรแบบเพลงมาด้วยแล้วก็กิจกรรมด้วยผมคิดว่า มันสนุกคนละ feel คอนเสิร์ตย้ำว่าเป็น fan meet นะครับผมไม่ใช่คอนเสิร์ตนะครับผมแต่รับรองว่ามีเพลงหลากหลายแน่นอนแล้วเราก็อยากร้องเพลงพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ย
เออมีกำลังใจมาเป็นยังไงบ้างคะกำลังใจ
กำลังใจไม่ว่างครับผมไม่ว่างมา
ไม่ว่างอีกแล้วอ่ะเออ
ใช่กำลังใจติดธุระด่วนครับ
ใช่ติดธุระด่วนก็บอกว่าถ้าเสร็จธุระก็มา
ติดธุระด่วนจี
เออ
ใช่แต่บอก
แต่จะมาก็มาทัน
ไปว่าธุระน่าเสร็จประมาณ
ตีสอง
ตีสองครับอาจจะมาไม่ทัน
อ่า แต่เราจะแพ้ ความขนาดใหญ่ของดอกไม้ไม่ได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไรดอกไม้อ่ะเอาจริงขอให้มาก็พอแล้ว
เออ เฮียได้อ้อนไปยังคะว่าให้มาจริงเหรอ
เขาติดงานครับเขาติดงานจริงๆ
ใช
แต่ถ้า
่
จะโดดงานสักครึ่งวันเพื่อมาเฮียอะไรเงี้ย เดี๋ยวเฮียจ่ายเพิ่มให้
เอ
โอ้โห
ส่วนต่าง
อ
เดี๋ยวไปบอกลูกค้าก่อนนะครับ
ไม่เสียแรงเออ
ติ๊ดติ๊ดติ๊ดเอ้ย ผิด <laughs> ครับโทรไปเลยครับเดี๋ยวโทรไปบอก
รีบรีบโทรไปเลยใช่ไหม เออ
ใช่ก็
เดี๋ยวโทรไป cancel เลย
เดี๋ยวเรารอดูพี่
cancel เขาไม่ใช่ cancel เฮียนะ
อ่ะพี่ซีอยากให้แฟนๆเตรียมอะไรยังไงมาบ้างเพราะว่าเห็นมีประกาศไปหลายอย่าง
จริงๆเรามี dress code ครับผมก็เป็นธีมนีออนครับผมสำหรับใครที่
อืม
ใส่นีออนแบบแต่งตัวแบบใส่สีมาเยอะมากผมเห็นคนแท็กเยอะมากครับว่าจะแต่งตัวแบบไหน
สีอะ
แล้วก็มีบางคนก็ถ้าใครมีก็ใส่ซูเปอร์ซันได้ไม่ว่าจะเป็นคอหนึ่งคอสองคอสามคอล่าสุดก็ได้เพราะว่าคอล่าสุดผมทำมาเป็นfor fan meet ฮะ Shining Star นะครับผมก็ใส่มาได้เสื้ออุ่นๆ Varsity นะครับผมสวยๆเท่ๆ
เออ
หมดแล้วฮะไม่มีเพิ่มเติมแล้วพูดตรงๆ
อืม
<laughs> เห็นบอกว่าให้เติมของแต่อยากีเติม
ขายด
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
ครับผม มีไม่เยอะไม่มีไม่เยอะหนู
ขายด
ใช่ครับผม
ี
หนูลองแบบให้กำลังใจเฮียหน่อยมาเผื่อพรุ่งนี้แบบเราติดงานมาไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
อืมพรุ่งนี้น่าจะมาดูไม่ทันครับติดธุระด่วนจีเลย
ไม่ทันอะไรเงี้ย ให้กำลังใจหน่อยมะ
ก็เป็นกำลังใจให้อยู่จะคอยเชียร์ผ่านโซเชียลครับ
ขอบคุณมากหนู ยังไงถ้า หนูมาได้หลังเลิกอ่ะก็ยังทัน ไม่ต้องมาดูโชว์นะเพราะโชว์อ่านตามแท็กได้
ตีสองหนูตามมาแน่นอน
ไม่แต่ตีสองเฮียไม่อยู่แล้วแต่หนูมาได้
ถึงนี่ประมาณ
แต่เฮียไม่อยู่แล้ว
เออ
หนูมาทำอะไรได้เฮียอุ้ยได้เฮียไม่อยู่
เดี๋ยวลองฝากดูสิพรุ่งนี้จะมีใครเห็นหนูมาหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูครับพรุ่งนี้จะเห็นผมหรือเปล่า
นะคะ ถ้าเราดูแบบมีพิรุธอะ
คนไม่มาจริงเขาไม่พูดเยอะขนาดนี้หรอกหนู
ไม่รู้ หนูติดธุระจริง
เออใช่
จริงๆลืมถามไปเลยนี่ก็คือใกล้หลายเทศกาลแล้วแล้วก็เฮียเขาก็เป็นฝ่ายชอบแบบ จัดเตรียมทุกเทศกาล
ๆครับ
ปีนี้มีอั่งเปา เรียบร้อย
ไม่มี
<laughs>
เราวกมาตรงนี้ได้ใช่ไหมไม่อังเปาหรือยังเป็นยังไง
ผมไม่มีอั่งเปาครับผม แต่ถ้าให้ได้ล้านหนึ่ง
เอ
ให้เอาไว้เก็บ
อ เออ
วงเล็บไม่ใช้ แล้วผมใช้เองครับผม
เออ
เอาแล้วให้ทำไมอ่ะ
เอาไปเก็บไว้ไง
แล้วให้
รับไหมนุ
เหมือน
ทำไมอ่ะ
นิวรับไหมหนูรับไหม
เก็บเงินให้เฮียไง
ถ้าให้ก็รับอย่างน้อยก็ยังได้
เพราะเฮียใช้เงินเปลือง
อย่างน้อยก็ยังได้ดอกเบี้ยซะหน่อย
ไม่ได้ไม่พูดว่ามีดอกเบี้ย
ไม่ก็ฝากแล้วมันได้ดอกเบี้ยไง
หนูเปิดธนาคารปะเนี่ย หนูนิว หนูนิวแบงก์เหรอ
เอ้าของผมบัญชีเงินเก็บของหนู
ได้ครับให้หนูเก็บไว้
ขอแอบย้อนไปนิดนึงปีใหม่เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเรามีทั้งถ่ายซีรีส์แต่ว่าเรามีได้ไปแบบพักผ่อนด้วย ทั้งสองคน
ปีใหม่เฮียกลับบ้านครับผมกลับบ้านเชียงรายก็
อืม
enjoy มากเพราะว่า ชอบ moment ที่แบบว่านั่งกินข้าวกันพูดคุยสัพเพเหระกันสารทุกข์สุขดิบกันอะไรเงี้ยครับผมสนุกมาก6 วันเลย ชิลๆเลย
ส่วนผมก็ หยุด นาน ที่สุดหยุดต่อเนื่องแบบนานที่สุด
ชอบคำว่านานที่สุด
ในรอบปีอะไรครับ <chuckles> ที่แบบว่าไม่ได้ทำไม่แบบไม่ต้องทำงานก็หยุดประมาณ5-6 วันครับ6 วันแล้วก็
โหนี่เรานึกว่าเป็น10 วันนะนานที่สุด
มีเอา <chuckles>
นานที่สุด
มีแบบอยู่บ้านเล่นเกมบ้างช่วงนี้ชอบเล่นเกมครับแล้วก็มีไปเชียงใหม่ ไปเที่ยวครับไปแบบพักผ่อนจริงๆที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
เห็นทำบุญอยู่นะ
ได้ชาร์จพลัง
มีทำบุญด้วย
โทรมา โทรมาหาเฮียเฮีย สนใจทำบุญด้วยกันไหมเนี่ย เสาร์เนี้ยร่วมทำบุญด้วยกัน สนใจพอจ่ายแล้วเขาโทรมาอีกรอบ หนูเปลี่ยนใจแล้วมันมีสิ่งที่แบบว่าอยากจะสร้าง มากกว่าที่ใหญ่กว่า แล้วก็พูดราคามาโอ้ โอ้เออ เอองั้นเฮียขออันเล็กแล้วกันหนู <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่ได้บังคับเฮียแต่หมายถึงว่าเอาแบบว่าทำบุญแบบว่ามีความสุขละกันอะไรอย่างนี้แต่ก็ยังดีที่นึกถึงว่าทำบุญก็
หนูไม่ค่อยได้ทำไง
มาแชร์บุญกันก็เลยแบบว่าโอนออนไลน์ไปุ
ชวนทำบ ญ
อันนี้แชร์ให้ฟังหรือว่าขิง
อันนี้ทำบุญครับ
เออนึกว่าแบบว่า
อันนี้ทำบุญ
หนูคิดถึงไงก็คือชวนเราอะไรอย่าง
อ่า
เห็นว่าแบบปกติอาจจะไม่ค่อยว่างไว้ทำได้ทำทั้งทีก็เลยทำเยอะแล้วก็เลยชวนเฮียทำด้วย
นี้ อ่า
เจ๋งเนาะมันมีสิ่งปลูกสร้างในวัดที่เป็นชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ฝากเลยค่ะฝากเนาะงานที่ซีพรุ่งนี้เนาะให้แฟนๆมาแล้วก็
มาไหมฮะทุกคนมาไหมฮะ ไม่มาหรอมาเหรอครับ
มา ของหนูด้วย
เอ๊ะทุกคนสื่อทุกคนมา
ฝากงานด้วยค่ะ
จอยด้วยครับผมก็ฝากงาน fan meet ของผมวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม See You in the Party ก็จะเป็นงาน fan meet ครั้งแรกของผมเลยนะครับผมก็รับรองว่ามีหลากหลายอารมณ์แน่นอนก็อยากให้มาดูโชว์ที่ผมแบบว่าตั้งใจทำโชว์ขึ้นมาแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยแล้วก็มี Official Good อุดหนุนข้างหน้างานด้วยนะครับก็สามารถอุดหนุนได้แล้วก็ support กันได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็หวังว่าทุกคนที่เดินทางมาจะ มีความสุข กับการแบบว่า enjoy กับเรากับงานของเราด้วยแล้วก็เห็นใครแบบโอ้ inter fan มากันเยอะมากเห็นต่างชาติอะไรเงี้ยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยครับผม
อืม
ทุกคนด้วยครับผมรักษาสุขภาพด้วยครับวันที่ไม่ใช่วันที่สิวันพรุ่งนี้จะมา enjoy กันแบบเต็มที่ครับผม
นะขอบคุณค่ะ
สรุปหนูมาไหม
หนูไม่มา
หนูไม่มานะครับผม
หนูติดธุระจริง
ติดธุระ ติดธุระที่ไอคอน
ๆร้านนึงเลยเหรอครับ
พร้อมโอนเลยนะ
เดี๋ยวโทรไปถามลูกค้าก่อนนะครับว่าเขาจะให้ cancel หรือเปล่า
เออ
อะไรนะครับ เปิดฮอได้บอกเขาได้แต่ไม่มีใครอยู่ฮะ
<laughs> อยู่มาคนเดียว
โอเคอ่ะหนูไม่ได้ฝากเลย
แต่หนูไม่มาจริงนะ พูดยาวแล้วไม่มา